สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exiles นะครับ วันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง หรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะ และยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับ ถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะ ถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับ ก็จอยได้นะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับขอบคุณครับ ชัวร์กว่าผมบอกเลย วิธีนี้ปลอดภัยที่สุดก็คือใช้ Liquid Rock แบบชั้นเดียว แต่ว่าความสวยงามมันไม่ได้ไง มันไม่ค่อยสวยอะผมว่าผมชอบแบบ2ชั้นมากกว่า แต่ว่าอันแหละเพื่อลดความเสี่ยงครับ เราจะใช้ Liquid Rock แบบชั้นเดียว โอเค ตอนนี้ Liquid Rock ของเราก็เรียบร้อยครับ2ชั้น ทีนี้เรามาเริ่มงานกันเลยไหม ผมว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะเจาะเข้าไปทางไหนดี อย่างแรกที่เราต้องคิดเลยคือเราจะเอาลาวาไปไว้ที่ไหน อย่างแรกเลยนะ เราจะเอาลาวาไปไว้ตรงไหน อย่างที่สองเลยคือเราจะทำยังไงดี ผมมีแผนก็คือแผนของเราเนี่ย เราจะทำเป็นตัว Infinity Lava ไปเลยไหม หรือว่าเราจะไม่ ผมมองว่าถ้าเราอยากได้ตัวแมกมาเนี่ย ให้มันหล่อเย็นใช่ไหม แล้วเอาไปทำทรายเนี่ย ผมมองว่าเราจะต้องใช้เทคนิคที่เรียกว่าเป็นระยะการไหลของแมกมา ซึ่งจะต้องใช้ระยะการไหลประมาณ 8 บล็อกมั้งถ้าผมจำไม่ผิด เราต้องใช้ประมาณ 8 tile ซึ่งถ้า 8 tile เนี่ยก็คือประมาณนี้ จากนั้น tile เนี่ยจะเป็นตัว drop แมกมาลงมา แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นชิ้นเป็น item ก็คือเราจะเปลี่ยนเป็น item จากนั้นเราจะดูดความร้อนจาก item item ที่ว่าก็คือ igneous rock นะ แมกมาเนี่ยเมื่อมันเย็นลง มันเย็นตัวลง มันจะกลายเป็น igneous rock นะครับพวกนี้ ใช่ปะเนี่ยแมกมาเป็น composite of igneous rock นะครับ ก็คือหมายความว่าไง หมายความว่าถ้ามันเย็นมันจะกลายเป็นก้อนหิน อ่ะ นึกง่ายๆ แมกมาพวกนี้มันเพราะมันเย็นแล้วทำไมไม่กลายเป็น obsidian อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องไปดูว่าทำไมแมกมาถึงกลายเย็นแล้วถึงไม่กลายเป็น obsidian ถึงกลายเป็น igneous rock นะดูสิแมกมาแมกมาแมกมานี่แมกมาพอเย็นแล้วกลายเป็น igneous rock นะครับ งงเหมือนกัน ผมก็งง ประมาณ 1,400 องศามันจะกลายเป็น igneous rock จากนั้นเราจะเอาตัว igneous rock เนี่ย ไป เอาไปผลิตเป็นทรายครับ ซึ่งเราจะต้องดึงความร้อนไปใช้อีก เนี่ยผมงงเหมือนกันทุกอย่างหลอมแล้วได้แมกมาใช่ไหมแต่แมกมาพอเย็นแล้วได้เป็น igneous rock ทั้งหมดเลย ทั้งหมด พอเย็นปุ๊บได้เป็น igneous rock <laughs> ไม่ต้องงงนะครับเกมนี้ หลักการมันก็คืออย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็คือเรามีภูเขาไฟ 2 ลูก ถ้าเราขุด obsidian ออกทั้งหมดเนี่ย แน่นอนว่าแมกมาตรงนี้นะครับไหลมากองกันตรงนี้แน่นอน ซึ่งผมมองว่าถ้าหากเราจะให้มันเก็บผมมองว่าประมาณนี้ไหม ถ้าเราขุดแบบนี้ปุ๊บ แบบนี้เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราจะขุดตรงนี้ออกทั้งหมด ขุดตรงนี้ออกทั้งหมดเลย ทีนี้เนี่ยเวลาที่แมกมามันไหลอะมันจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำใช่ไหมพออันนี้มันระเบิดปุ๊บมันก็จะไหลปุ๊บไหลลงมากองกันตรงนี้ ซึ่งพอตรงเนี้ยเราก็ยักอันนี้ไว้หนึ่งสักหนึ่งอันไหลมากองอ่ะเอาประมาณนี้ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมีแมกมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราไม่ทำ Infinity Storage เนี่ยปัญหาที่เราจะเจอก็คือแมกมาเราจะล้น เพราะว่า แมกมาตัวเนี้ยมันผลิตเรื่อยๆ แล้วถ้าเราใช้ไม่ทัน โอกาสเขาเรียกว่ามันจะเป็น overflow ครับ ก็คือแมกมามัน overflow มันเยอะเกินจนระบบของเราล้มเหลว แล้วเราก็จะมีปัญหาในระยะยาว ซึ่งวิธีแก้ปัญหาก็คล้ายๆกับน้ำครับ ก็คือคำนวณเลยว่าบ่อหนึ่งเนี่ยผลิตได้เท่าไหร่ แล้วก็ใช้ให้หมดใน cycle นั้นๆ มันก็จะไม่เหลือของเหลือมาสะสมเป็นปัญหากับเรา แต่ว่าแมกมาเนี่ยผมบอกเลยว่ายาก เพราะว่าอย่างที่เห็นมันผลิตแมกมาทีละ 300 กิโลต่อวินาทีนะ อันนี้คือหน่วยกิโลต่อวินาที อันนี้แค่หน่วยกรัมต่อวินาทีนะครับ 4 กิโลต่อวินาทีกับ 300 กิโล นั่นหมายความว่าภูเขาไฟพวกนี้ผลิตเยอะมาก แล้วถ้าเราทำแบบเนี้ย โอกาสที่ overflow ถามว่าสูงไหม สูงมากๆ เพราะว่าเราจะไม่มีที่เก็บเอาง่ายๆคือแมกมามันจะผลิตมาปุ๊บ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 ปึ้ง แล้วเราก็จะไม่มีที่เก็บ มันก็จะแบบอ้าวบรรลัยแล้วทีนี้ เพราะฉะนั้นแผนเนี้ยผมเลย cancel ไม่เอา แผนของผมก็คือเราจะทำคล้ายๆกับตัวบ่อน้ำเวทมนต์นี่แหละ แต่ว่ามันจะยากกว่าบ่อน้ำเวทมนต์หน่อย เพราะว่าแมกมาเนี่ยอุณหภูมิมันสูงมาก เราไม่สามารถใช้ปั๊มตรงๆกับมันได้ เพราะว่าปั๊มพวกนี้ต่อให้เราทำจาก steel อะตัวปั๊มน้ำพวกนี้ต่อให้เราทำจาก steel ก็ตามนะ ก็ทนอุณหภูมิได้แค่275 องศา 275 องศาเท่านั้น และถามว่าเรามีแมกมาที่อุณหภูมิ 1,500 อ้าวทำยังไง นั่นหมายความว่าโมเดลเนี้ยไม่สามารถใช้กับแมกมาได้ อย่างที่สองเลยคือ ถ้าเกิดการแลกเปลี่ยนปุ๊บปั๊มเราพังแน่นอน พังแบบ 300% ถามว่าทำยังไง จริงๆแล้วมันมีวิธีในการใช้ปั๊มกับแมกมาอยู่ก็คือเขาเรียกว่ามันเป็นเทคนิคที่เราจะบังคับเปิดปั๊มโดยใช้น้ำอย่างอื่นใช่ไหมตัวเนี้ยผมนึกภาพตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยคือปั๊มเนี่ยถ้ามันจมอยู่ในแมกมาเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันจะระเบิดบึ้มไปเลย เพราะว่าอุณหภูมิมันถูกแลกถ่ายเทแลกเปลี่ยนกัน ระหว่างปั๊มกับแมกมาแต่ว่ามันจะมีวิธีหนึ่งก็คือเราจะใช้เป็นแบบนี้ ตรงเนี้ยจะเป็นแมกมา และตรงเนี้ยเราจะ drop น้ำอย่างอื่น ลงมา ปุ๊บเพื่อบอกว่าเฮ้ย ปั๊มตรงเนี้ยมีน้ำนะ ดูดขึ้นมาสิ ทีนี้ปั๊มเนี่ยมันก็โดนหลอกว่าเฮ้ย ตรงนี้มีน้ำแต่ว่าตรงนี้มีลาวา ปั๊มเนี่ยมันสามารถดูดน้ำตรงนี้ได้ถ้าปริมาณน้ำตรงเนี้ยมันปิ่มปิ่ม มันถ้าลาวามันปิ่มปิ่มเนี่ยมันดูดเข้าไปได้ และมันเขาเรียกว่ามันเป็นบั๊กนะมันดูดเข้าไปแล้ว ตัวมันไม่ถูกแลกเปลี่ยนอุณหภูมิเพราะว่ามันดูดน้ำตรงนี้เนี่ย ไอ้ลาวาตรงเนี้ยมันไม่ได้อยู่ตรงบล็อก ตรงนี้มันไม่แลกเปลี่ยนอุณหภูมิ มันเป็นบั๊กเพราะผมมองว่า ถ้าเราจะใช้บั๊กเนี่ยมันก็ง่ายเกินไปปะล่ะ คำนี้ใหม่ละมันง่ายเกินไปหรือเปล่าถ้าเราจะใช้บั๊ก โอเคเพราะฉะนั้นผมมองว่าเราจะไม่ใช้บั๊กกันครับ อย่างแรกเลยคือ ผมมองว่าภูเขาไฟลูกเดียวอะเพียงพอแล้วสำหรับเอาไปต้มหรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นแต่ก็อาจจะไม่พอเพราะฉะนั้นผมจะทำโมเดลที่เรียกว่าเป็นห้องไอน้ำสำหรับ1อัน ห้องไอน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะผลิต เป็น Igneous Rock โดยใช้อัดไอน้ำเข้าไปในนี้เลย เขาเรียกว่าเราก็จะทำโมเดลพื้นฐานมันนะก็คือทำห้อง แบบนี้ ทำห้องแบบนี้ปุ๊บ จากนั้นอัดไอน้ำเข้าไปในนี้แล้ว ติดตั้ง Steam Turbine ไว้ด้านบนตรงนี้ ปึ้งปึ้งปึ้งกี่เครื่องไม่รู้เดี๋ยวเราค่อยไปคิดดูว่าเราต้องใช้กี่เครื่อง ติดห้องไอน้ำปึ้งปึ้งปึ้งอันนี้พอลาวามันออกปุ๊บอะพอมันสัมผัสกับไอน้ำที่อุณหภูมิประมาณ200องศามันก็จะ heat up ไอน้ำขึ้นไปปึ้งแล้วก็กลายเป็นหินแมกมาพวกนี้จะกลายเป็นหินจากนั้นเครื่องพวกนี้ก็จะดูดความร้อนออกแล้วก็ผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าจ่ายให้กับระบบของเรา ส่วนอันเนี้ยผมมองว่าเราจะใช้มันสำหรับ ทำเป็นตัวต้มน้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้น มันจะต้องมีที่เก็บก็คือประมาณแบบนี้ อันนี้คือไอเดียคร่าวๆนะไม่ได้หมายความว่าผมจะทำแบบนี้เป๊ะๆนะ ก็คือแบบนี้อ่ะ แบบนี้แล้วไอนะไอตัวลาวาเนี่ยมันก็ถูกสะสมไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไหลลงมาตรงนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็ลากยาวประมาณตรงนี้ ตรงนี้ก็ประมาณ6ทายอ่ะไม่ได้ ต้องสัก8ทายเนี่ยอ่ะ8ทายแล้วก็ไหลลงมาตรงนี้ พอมันไหลลงมาตรงนี้เราจะใช้เป็น mesh tile ตรงนี้ ปึ๊บถามว่าทำไมต้องเป็น mesh tile เพราะว่าเราจะให้ เราจะให้มันไหลลงมาปุ๊บพอมันเย็นปุ๊บอะให้มันกลายเป็น item จากนั้น item มันก็จะเบียดลงมา แถวๆตรงนี้ นี่ช่องนี้อันนี้คือไอเดียที่ผม วางแผนไว้คร่าวๆ ผมบอกแล้วทุกอย่างอยู่ในการคำนวณนี่เดี๋ยวผมก็นั่งคำนวณเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้คำนวณไว้ก่อนนะอ๋อคำนวณเมื่อกี้ครับ <laughs> โอเคทีนี้พอแมกมามันไหลใช่ไหมเนี่ยมันจะสะสมกันอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้แหละเดี๋ยวเราอาจจะทำตรงนี้ให้มันลึกๆหน่อยเอาไว้สะสมแมกมา หรือจะเอาแค่ตรงนี้แหละอะประมาณนี้แล้วพอมันถึงปิ่มตรงเนี้ยมันก็จะไหลลงมาตรงนี้ ปึ๊บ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 ไหลพอไหลถึงนี้ปุ๊บมันก็จะหยดติ้งพอมันหยดลงมาตรงนี้ปุ๊บอะ มันกลายเป็น item ใช่ไหมแต่ item อะมันไม่สามารถเกิดตรงนี้ได้เนี่ย งั้นเนี่ยเราก็จะทำเป็นแบบนี้ พอแมกมามันหยดลงมาตรงนี้ปุ๊บอะมันจะเบียดออกมาเป็น item item มันจะเบียดออกมาเกิดตรงนี้จากนั้น item เนี่ยจะถูก drop ลงมาตรงนี้แล้วเราก็จะใช้ประตู2ชั้นในการงับมัน แบบนี้ งับแรก งับอันนี้ก่อนแล้วงับอันนี้ตามเพื่อแลกเปลี่ยนอุณหภูมิจาก item เพราะว่าวิธีการดึงอุณหภูมิออกมาจาก item ที่ดีที่สุดคือยัดมันเข้าไปในประตูแต่ถ้าเรามีประตูชั้นเดียวเนี่ยพอเราปิดประตูนี้ปุ๊บมันเด้งออก หรือถ้าเราเอาง่ายๆคือเรามี metal tile เป็น metal tile ตรงนี้ก็ได้กับประตูเพื่อดึงอุณหภูมิออก ก็คือเอาอุณหภูมิมาสะสมที่ metal tile ตัวนี้จากนั้นเอาประตูเนี่ยค่อยๆดึงอุณหภูมิออกจาก metal tile เอาไปใช้สำหรับผลิตน้ำมันหรือว่าต้มน้ำหรือว่าอะไรก็ตามแต่ นี่ คือแผน Work ไหมไม่รู้ <laughs> โอเค แต่ว่าเดี๋ยวเราเคลียร์ ตัวอันนี้กันก่อนดีกว่าผมว่าก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราเคลียร์ตัว Obsidian ก่อนดีกว่า ก่อนจะทำอย่างอื่นเราเคลียร์ Obsidian ก่อนเราต้องใช้บันได Obsidian ครับในนี้ แน่นอนผมบอกเลยว่าบันได Obsidian เท่านั้น โอเคเรามาเริ่มเคลียร์ตรงนี้กันดีกว่า อย่างแรกเลยคือผมเปลี่ยนแผนใหม่ ผมจะใช้เทคนิคที่เรียกว่าตัวนี้ครับ Pressure Pump ตัวนี้เราจะทำ Pressure Pump จาก Obsidian จากนั้นเราจะเอาตัว Pressure Pump เนี่ยปั๊มแมกมา มาใส่ตรงนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราจะสร้างห้องด้านล่างตรงนี้นะ <coughs> เป็นห้อง สำหรับ ผมจะลดอุณหภูมิแมกมาไปเลย ซึ่งถ้าพูดถึงลดอุณหภูมิแน่นอนครับเราต้องมี steam turbine และ aquatuner ในการลดอุณหภูมิเซตตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะขยับตรงนี้มาอยู่ตรงนี้แทน แล้วตรงนี้รื้อออก แต่รอ steel ก่อน steel เรายังไม่ได้เพราะฉะนั้น โอ้ตรงนี้ใช้ไฟเกินเหรอ แปลว่าเราควรมีตัวนี้อีกหนึ่งตัว เอ๊ะเป็นปัญหาน่าจะหมดไป พุทตรงนี้เราเริ่มใช้งานไม่ได้ละเพราะเราไม่ได้ทำระบบหล่อเย็นไว้ ช่างมันละกันผมว่าไม่น่าสำคัญอะไร โอเคเดี๋ยวชุดเนี้ยเราจะใช้สำหรับหล่อเย็น นี้เราเอา clay มารอตรงนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ เอา clay เนี่ยในการดูดซับอุณหภูมิครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย โอเคระหว่างที่เราขุดภูเขาไฟกันเนี่ยผมจะใช้ความร้อนจาก obsidian มาทำเปลี่ยน clay ตรงนี้ดินเหนียวตรงนี้ให้กลายเป็นเซรามิก ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ ทำไมห้องน้ำตัน อ๋อไม่มีอะไร <laughs> ก่อนเราจะขุด obsidian นะครับเราก็นั่นแหละเอาดินเหนียวมาตรงนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายเทความร้อนจาก obsidian เข้ามาเพื่อให้ ดินเหนียวของเรากลายเป็นเซรามิก ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่เพราะว่า obsidian มันประมาณ 1,500 องศา ดินเหนียวเนี่ย ถ้าเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นเซรามิกเนี่ยเราใช้อุณหภูมิประมาณเนี่ย900 กว่าองศาผมคิดว่าน่า จะพอไหวถ้าเราใช้ความร้อนโดยตรงเนี่ยเราจะไม่ต้องใช้ถ่านด้วย ซึ่งผมมองว่า work คิดว่าสัก10 ตันน่าจะพอ ผมกลัวว่าถ้ามันเยอะไปเดี๋ยวเราจะลดอุณหภูมิ obsidian ไม่ไหว โอเคเราเริ่ม การขุดทีนี้แผนของผมก็คือผมจะเอาถ่านเนี่ยมาอุดภูเขาไฟไว้ เพื่อไม่ให้มันระเบิด เพื่อแล้วเราก็จะเคลียร์แมกมาตรงนี้เอาแมกมามาใส่ตรงนี้ให้แมกมาเนี่ยมันกลายเป็น ไอ้นี่ไปแทนครับ ทีนี้เนี่ยถึงขั้นตอนตรงนี้ค่อนข้างอันตรายละถ้าผมขุดตรงนี้ตรงๆเนี่ยแมกมามันอาจจะทะลักออกมาได้ ซึ่งผมไม่แน่ใจ ว่ามันจะทะลักไหมแต่ผมคิดว่ามันทะลักชัวร์เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำเนี่ยก็คือ ลด เขาเรียกว่าลด แรงดันข้างในนี้ครับโดยการขยายพื้นที่ด้านล่างตรงนี้โอ้ตรงนี้ขยายไม่ได้ งั้นถ้าเราทำอันนี้ไม่ได้เนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวเราจะลดปริมาณของแมกมาตรงนี้ครับ พวกนี้มันผมลืมไปว่าดินเหนียวเนี่ย มันแลกเปลี่ยนอุณหภูมิยาก ผมว่ามันต้องมีตัวช่วยแล้วล่ะถ้างั้น อุณหภูมิมันขึ้นยากครับกว่ามันจะขึ้นไปถึง900ผมว่าอีกนาน โอเคเราทำอันนี้แล้วก็เปิดตรงนี้เสร็จแล้วเราจะดูดแมกมาลงมาใส่ตรงนี้ โอเค พอเราได้แบบนี้เนี่ย เราจะสามารถสูบแมกมาได้ ทองเราละลายได้ไงเอ้า Radiant Pipe ใช้ท่อทองไม่ได้ครับ ต้องเป็นท่อเหล็กแล้วล่ะ โอเค เราจะค่อยๆถ่ายเทตรงนี้ออก แล้วเดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้ออก แล้วก็พยายามให้ duplicant ของเราเนี่ย สร้าง ถ่านหินเพื่ออุดภูเขาไฟไว้ได้ จากนั้นเราก็จะเคลียร์ ลาวาตรงนี้ออก แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะทำตัวนี้ก่อน ว่าน่าจะได้ลอง เราจะขัง ตัว clay ไว้ด้านในนี้ครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะหายหรือเปล่า ผมก็เลย save ไว้ก่อนเผื่อ เอาดีดมานี่ โอเค เราจะใช้ตัวดินเหนียวนี่แหละในการดูดซับความร้อนจากตรงนี้ครับ เราจะดูดความร้อนเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนให้ดินเหนียวกลายเป็น ตัวนี้ซะ ตัวเขาเรียกอะไรเซรามิก บันไลละ มันกลายเป็นซอแก๊ส ได้ยังไง อุณหภูมิมันถ่ายเทมาถึงน้ำมันเราได้ไงอะ แปลกๆ เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะมันเกิดอะไรขึ้น คือปกติแล้วอุณหภูมิมันไม่น่ามาถึงน้ำมันที่เราทำไปในนี้ได้ เพราะว่าข้างในมันเป็นสุญญากาศ ผมต้องดูก่อนว่ามันความร้อนเนี่ยมันถ่ายเทมาทางไหน ถ้าเป็นไปได้มากสุดก็คือสายไฟผมว่า ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่ duplicant ของเราอ่ะ ขนอะไรสักอย่างที่ร้อนๆ แล้วเดินผ่าน น้ำมันของเรา ถ้าอย่างนั้น ความเป็นไปได้เลยนะ คือ duplicant เนี่ยแบกของมาด้วยคำถามคือเขาเอาอะไรออกไปด้วย เขาเอาอะไรออกไปอ่ะ มันไม่น่ามีอะไรออกไปได้นะ คือเหมือนเขาถือของที่อุณหภูมิสูงๆใช่ไหมแล้วพอเดินผ่านน้ำมันปุ๊บน้ำมันกลายเป็นไอเลย ทีนี้คือเขา หยิบอะไรออกไป อันนี้คือคำถามแรกที่เราต้องหากัน Igneous Rock Igneous Rock แน่เลย ชัวร์ ผมว่าต้องมีใครสักคนที่แบบวิ่งมาหยิบ Igneous Rock ในเนี้ย เนี่ย 4,000 กว่ากิโลในเนี้ยครับ เอาไปแน่นอน 1,300 องศาเนี่ย เอามาเข้าคลังเรา พอเข้าคลังปุ๊บบรรลัยครับ โอเค ผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาละ ผมลืม ทองเมื่อกี้ 900 กว่าองศา ชัดเลย ไม่มีอะไรชัดไปกว่านี้ ดูพี่เคนผมหยิบทองออกไป ทองที่มันระเหยไปตอนแรกเขาเรียกอะไร ทองที่มันละลายจากท่อน้ำของเราครับ พอดูพี่เคนถือทองร้อนๆเนี่ย เขาก็นี่ทองอันนี้เลย โอเค ผมจะเอาทองเนี่ยไปเก็บในนี้ โอเค ถ้าดูจากปริมาณตรงเนี้ย ผมคิดว่าอีกสัก3รอบเนี่ย ก็น่าจะได้ละ โอเค เราจะขุดตรงนี้ จากนั้นเราน่าจะเอาถ่านมาอุด ภูเขาไฟได้ละ พออุดภูเขาไฟได้เนี่ย ทุกอย่างก็จะง่ายครับ โอเค ตอนนี้เราก็ สามารถ อุดได้ละภูเขาไฟ เรียบร้อย ตอนนี้ผมอุดภูเขาไฟเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ โอเค ทีนี้ก็เริ่มปั๊มเหมือนเดิมครับ ใช้ step เดิมเลย เราจะใช้แรงงาน duplicant ในการปั๊มแมกมามาเก็บตรงนี้ จากนั้นเราจะดูด อุณหภูมิของแมกมาเนี่ยให้กลายเป็น igneous rock เราจะดูดจนกว่าจะหมดอะเรื่อยๆ ไม่รีบ ผมไม่รีบ โอเค เราก็จะทำตรงนี้ด้วยครับ แต่ตรงเนี้ยผมมีแผนก็คือเราจะได้ ไม่ต้องสร้างหลายรอบก็คือเดี๋ยวผมจะรออันเนี้ยหมดใช่ไหม แล้วเราก็ปล่อยอันเนี้ยไหลลงมา ได้ไหม คิดว่า น่า จะได้ละมั้ง ต้องลองดูครับ บางทีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าชุดเก็บอุณหภูมิของเราคือแบบว่าโคตร OP เลย K 12 ตันครับ ตอนนี้ที่ 135 องศาละ เดี๋ยวพอมันกลายเป็นไอ้นี่แล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอามันออกมา เอามันออกมา พอมันกลายเป็นเซรามิกแล้วเนี่ย เอาออกมา โอเค ตรงนี้ก็ปล่อยมันสูบแมกมาออกไปก่อน เรื่อยๆ ไม่รีบ ตรงนี้เราไม่รีบ ดูเหมือนว่าชุดเนี้ยเราจะต้องรีบย้ายชุดนี้แล้ว เพราะอุณหภูมิมันเริ่มตก เห็นไหม เหลือ 10 กว่าองศา 15 องศาละ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมัน เราจะต้องทำฟาร์มควบคุมอุณหภูมิมัน ซึ่งผมก็เตรียม steel ไว้เรียบร้อยละ เหลือแค่รอด้านบนเนี่ย เคลียร์พื้นที่ด้านบน เพราะผมตั้งใจจะเอามันมาด้านบนสุดนี่เลย เพื่อรับแสงจากธรรมชาติด้วย โดยที่เราจะได้ประหยัดไฟครับตรงนั้นนะ แล้วก็เดี๋ยวควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็ทำกระจก2ชั้น เพิ่มหลอดไฟ เพิ่มอะไรเงี้ย ผมมองว่ามันน่าจะง่าย กว่า โอเค ตรงนี้เราน่าจะปล่อย ไปได้เรื่อยๆละ รอสูบแมกมาออก ทีละนิดทีละนิด แล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำงานง่ายขึ้น ถามว่าทำไมผมถึงเลือกสูบแมกมาออก เพราะว่า มันง่ายกว่า ถ้าเราจะ ทำ พวกโครงสร้างต่างๆ ถ้าเราเอาแมกมาออกนะ อาจจะใช้เวลาสักหน่อยแต่ว่าผมว่าคุ้มค่ากว่า แล้วก็นี่แหละตรงนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้อง มาดูกันสักหน่อย